คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่ง ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟัง บทภาวนาธรรมห้องชั้นบน เรื่อง ทรงดูแลความขัดสนของเรา ผู้เขียนบทภาวนาธรรมในตอนนี้ คือคุณเบนจามิน อาเคลานจากอินเดีย และพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกัน มาจากพระธรรมมัทธิวบทที่หก ข้อยี่สิบสี่ถึงข้อสามสิบสี่ พระธรรมมัทธิวบทที่หก ข้อยี่สิบสี่ถึงข้อสามสิบสี่มีความว่าดังต่อไปนี้ครับ ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เพราะว่าจะชังนายข้างหนึ่ง และจะรักนายอีกข้างหนึ่ง หรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่ง และจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง ท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่า จะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่า จะเอาอะไรนุ่งห่ม ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารมิใช่หรือ และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มมิใช่หรือ จงดูนกในอากาศ มันมิได้หว่าน มิได้เกี่ยว มิได้สั่มสมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงนกไว้ ท่านทั้งหลายมิประเสริฐกว่านกหรือ มีใครในพวกท่าน โดยความกระวนกระวาย อาจต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกสักศอกหนึ่งได้หรือ ท่านกระวนกระวายถึงเครื่องนุ่งห่มทำไม จงพิจารณาดอกไม้ที่ทุ่งนาว่ามันงอกงามเจริญขึ้นได้อย่างไร มันไม่ทำงาน มันไม่ปั่นด้าย แต่เรา บอกท่านทั้งหลายว่า กษัตริย์ซาโลมอน เมื่อบริบูรณ์ด้วยสง่าราศี ก็มิได้ทรงเครื่องงามเท่าดอกไม้นี้ดอกหนึ่ง แม้ว่าพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าที่ทุ่งนาอย่างนั้น ซึ่งเป็นอยู่วันนี้และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟ โอ้ผู้มีความเชื่อน้อย พระองค์จะไม่ทรงตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหรือ เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายว่า จะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม หรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่า พวกต่างชาติแสวงหาสิ่งของทั้งปวงนี้ แต่ว่าพระบิดาของท่าน ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่า ท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ แต่ท่านทั้งหลาย จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ เหตุฉะนั้น อย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง แต่ละวัน ก็มีทุกข์พออยู่แล้ว และผมจะขออ่านในพระวจนธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังมาจากพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่สิบครับพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่สิบ มีเนื้อความดังนี้นะครับ ฝ่ายพระองค์ผู้ประทานพืชแก่คนที่หว่าน และประทานอาหารแก่คนที่กิน จะทรงโปรดให้พืชของท่านที่หว่านแล้วนั้น ทวีขึ้นเป็นอันมาก และจะทรงให้ผลแห่งความชอบธรรมของท่าน เจริญยิ่งขึ้น และต่อไปนี้จะเป็นเนื้อความของ บทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่อง ทรงดูแลความขัดสนของเรา ซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ บรรดาศิษยาภิบาลรุ่นหนุ่มสาวในคณะของเรา มีปัญหาด้านการเงินเกิดขึ้นระหว่างเริ่มต้นรับใช้พระเจ้าในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เราไม่ได้รับเงินเดือนอยู่สองสามเดือน โดยได้รับแจ้งให้ทราบว่า ผู้ตรวจสอบบัญชี กำลังตรวจอยู่ เพราะมีสิ่งผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น เนื่องจากพวกเราทุกคนและภรรยา ต้องพึ่งรายได้ของคริสตจักรที่ได้รับกระท่อนกระแท่น ความจำเป็นต่างๆที่ต้องใช้จ่ายในครอบครัวทุกวัน เป็นปัญหาใหญ่มาก ผมขอบคุณพระเจ้าที่ระหว่างปัญหานี้เกิดขึ้น ไม่มีใครในพวกเรา ลาออกจากการรับใช้ แต่การทำพันธกิจของเรา กลับมีประสิทธิภาพมากขึ้น ธุรกิจต่างๆในบริเวณที่เราทำงานอยู่ ช่วยค้ำจุนพวกเราไว้ และเราทุกคนมีความมั่นใจในพระวจนธรรมของพระเจ้า จากพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามที่สอนว่า ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ คุณผู้ฟังครับ นี่นับว่าเป็นการท้าทายครั้งสำคัญ ที่พวกเราต้องดูแลงานของคริสตจักร และดูแลงานของครอบครัวไปพร้อมๆกัน แต่พระเยซูพระองค์ทรงสัญญาว่า จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลาย จะได้พัก ดังที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเก้า พวกเราเชื่อและวางใจว่า พระคริสต์ จะทรงทำตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ มาถึงช่วงนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังที่จะได้ใช้เวลา ภาวนาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระผู้ช่วย และผู้ทรงอุปถัมภ์ ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงดูแลความจำเป็นของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผ่านทางชุมชน และที่ทรงให้ได้พักหายเหนื่อย ในพระองค์ ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เป้าหมายของคำอธิษฐาน อธิษฐานเผื่อ ครอบครัวของผู้ทำงานในคริสตจักร และข้อคิดของบทภาวนาธรรมในตอนนี้มีความว่า ถ้าเราแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะไปถึงเป้าหมาย และได้หยุดพักหายเหนื่อย ผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังสำหรับเนื้อความของบทภาวนาธรรมห้องชั้นบน เรื่อง ทรงดูแลความขัดสนของเรา และพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่หก ข้อยี่สิบสี่ถึงข้อสามสิบสี่ ทำให้เราได้เห็นว่าชีวิตของเราเมื่อปรนนิบัติรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าแนะนำและพระเจ้าสอนเราที่จะไม่ต้องกระวนกระวายอะไร แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เราขาดความรับผิดชอบ เมื่อเราไม่กระวนกระวายนั่นหมายความว่าเราวางใจในพระเจ้าในทุกสิ่งในทุกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นและพระเจ้าจะเป็นผู้ทรงช่วยดูแลทุกสิ่งให้ เป็นไปในทางที่ดีสำหรับเราทั้งหลายเหมือนในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อสิบที่บอกว่า พระองค์ผู้ประทานพืชแก่คนที่หว่าน และประทานอาหารแก่คนที่กิน จะทรงโปรดให้พืชของท่านที่หว่านแล้วนั้น ทวีขึ้นเป็นอันมากและ จะทรงให้ผลแห่งความชอบธรรมของท่าน จำเริญยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังครับขอให้พระวจนะธรรมของพระเจ้าและคำพยานชีวิตที่เราได้ยินได้ฟังผ่านไป เสริมสร้างความเชื่อเพิ่มเติมให้เรามีความไว้วางใจในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นในทุกๆทางครับ ทางคริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวขอนำบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนในตอนนี้อำลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ชีวิตคนเรา มีสุขมีทุกข์ปนกัน เมื่อคราวสุขนั้น มีค่าเกินกว่าจะเลย ถึงคราวทุกข์หนัก ไม่อาจสรรคำเปรียบเปร ยเหมือนถูกสังเวยชีวิตจนด้านชาชิน ยามทุกข์ระทม ไม่เคยมีใครเมตตา เฝ้าแต่มองหา ดวงใจฝันใฝ่ทวิน น้ำตารินหยด รดหลังความหวังสูญสิ้นความสุข โบยบิน น้ำตาเป็นเพื่อนปลอบใจ ต้องสมสารมา หาองค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดช่วย บรรเทา ความเศร้าให้สูญสลาย พระองค์ทรงเช็ด น้ำตาทุกหยดหมดไป ทรงช่วย ปลอบใจ หายเศร้าเป็นสุขหรือดี ชีวิตเมื่อมี ที่พึ่งที่หวังนิรันดร์ คือความสุขสันต์ มั่นคงดำรงชีวิต พระเจ้าอยู่ด้วยทรงช่วยความหวังมั่งมีความสุข หรือดี มั่งมีชั่วนิรันดร ต้องสมสารมา หาองค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดช่วย บรรเทา ความเศร้าให้สูญสลาย พระองค์ทรงเช็ด น้ำตาทุกหยดหมดไป ทรงช่วย ปลอบใจ หายเศร้าเป็นสุขหรือดี ชีวิตเมื่อมี ที่พึ่งที่หวังนิรันดร์ คือความสุขสันต์ มั่นคงดำรงชีวิต พระเจ้ จ้าอยู่ด้วยทรงช่วยความหวังมั่งมีความสุข หรือดี มั่งมีชั่วนิรันดร